สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เข้ามาในสวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเดินมาดูลูกของเขานะครับ ผลผลิตปีนี้เนาะ ใครที่สนใจนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวด้วยเนาะ คือตอนนี้ ผม มีอยู่2จิต2ใจนะครับ เกี่ยวกับ ลูกผลผลิตเนาะว่าจะขายให้ล้งหรือว่า จะขายออนไลน์ให้กับ สมาชิกดีนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะ เข้ามาสอบถามหน่อยนะครับ เข้ามาสอบถามหน่อย ว่าผลตอบรับจากสมาชิกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า ล้งปีนี้ก็ถือว่าราคาก็โอเคอยู่นะครับ ราคาก็โอเคอยู่ แต่ว่าก็อยากให้ สมาชิกที่คอยติดตามกันเนี่ยนะครับ ที่คอยคอมเมนต์เข้ามาว่าแบ่งให้ชิมบ้างนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะเหลือไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้สั่งได้ซื้อเข้าไปลองชิมดูนะครับ ว่าทุเรียนที่สวนรสชาติเป็นยังไง ปีนี้บอกกันเลยว่า <laughs> ทรงไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ทรงไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ แต่ว่าเนื้อข้างในโอเคนะครับ เนื้อผมลองชิมดูแล้วแหละ รุ่นที่เป็นแรกๆนะครับ รุ่นหัวดอกก็โอเคหวานดีนะครับ เนื้อไม่มีปัญหาเลยนะครับ เนื้อไม่มีปัญหา แล้วก็เปลือกก็ค่อนข้างที่จะไม่หนามากนะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนปีที่2เนาะ แต่จะให้บางเฉียบเหมือนทุเรียน10ปีขึ้นเนี่ยก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีลูกหนาลูกบางคะปะปนกันไปนะครับ ส่วนลูกไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ นี่นะฮะ อยู่ราวๆ2โลถึง6โล7โลนะครับ อยู่ประมาณนี้ ก็น่าจะเริ่มตัดได้จริงๆเนี่ย ประมาณวันที่5เดือนหน้านะครับ วันที่5เดือนหน้าเนี่ยก็คือ ผมจะไม่เปิดสั่งจองนะครับ จะไม่เปิดสั่งจองแล้วก็จะไม่ให้แบบว่าโอนเงินเข้ามาก่อน โอนเงินมัดจำเข้ามาก่อน ไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ก็คือผมจะ ตัดเลือกลูกที่มันแก่นะครับ เลือกลูกที่มันแก่ตัดลงมาแล้วก็ ยังไม่ป้ายน้ำยา ยังไม่ป้ายน้ำยาบ่มนะยังไม่ป้ายน้ำยาบ่ม แล้วก็จะทำการผมว่าจะไลฟ์สดในวันนั้นนะครับ ในวันที่ตัดลงมา ส่วน ท่านผู้ชมคนไหนอยากจะลองไปชิม อยากจะได้กี่ลูกกี่ลูกนะครับ ประมาณกี่กิโลเนี่ยผมก็จะชั่งให้วันนั้นเลยนะครับ ชั่งให้วันนั้นแล้วก็จ่ายตังค์เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ป้ายน้ำยาลงกล่อง แล้วก็ส่งไปที่บ้านเลยนะครับ จะไม่ให้มันสุกที่สวนนะครับ เพราะว่าการที่สุกที่สวนเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่หนึ่งก็คือเรื่องของ การขนส่ง นะครับ การขนส่งบางทีเนี่ยการขนส่งมันล่าช้านะครับ มันอาจจะสุกระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ผมอยากให้มันไปสุกที่บ้านดีกว่านะครับ ที่บ้านของคนซื้อดีกว่านะครับ ที่บ้านของท่านผู้ชมดีกว่า มันก็จะกินอร่อยกว่าด้วยนะครับ พยายามดมกลิ่นดูเลย ทุเรียนเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ สุกไม่สุกอยู่ที่กลิ่นนะครับ ดมกลิ่นถ้ากลิ่นมันออกนั่นคือสุกแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของการฟังเสียงนะครับ นี่เริ่มแก่แล้วนะครับ ที่สวนตัดลูกไม่ต่ำกว่า 120 วันแน่นอนนะครับ นี่ 100% การันตีไม่ต่ำลูกที่อายุต่ำกว่า 120 วัน นับจากวันที่ดอกบานนะครับ 120 วันขึ้นถึง 130 วันที่ผมจะตัดให้นะครับ รับรองแก่ 100% นะครับ แก่ 100% แน่ๆ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ที่สวนเลือกง่ายนะครับ เพราะว่าอะไรทำลูกแค่ไซส์เดียว รุ่นเดียวนะครับ นี่รุ่นเดียว เวลามันแก่มาอะไรมันก็จะแก่พร้อมๆกันไล่เลี่ยกันห่างกันไม่กี่วันนะครับ ลองดูนะครับว่าทุเรียนอีสานเป็นยังไงนะครับ ตามที่ผม ลองชิมดูมันก็โอเคอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ ส่วนลูกเล็กๆก็ได้นะครับ ส่วนลูกเล็กๆก็ได้ ส่วนราคาเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับ ราคายังไม่ได้เปิด ผมจะอิงตามราคาตลาดในช่วงนั้นเลยนะครับ จะไม่มีราคาแบบตามใจเราเนาะ จะอิงตามตลาดกลางเลยนะครับ ได้กิโลแล้วเท่าไหร่ ขายปลีกเท่าไหร่ บวกค่าส่งเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะ แจ้งวันที่ ตัดอีกทีนึงนะครับ เริ่มแก่แล้วนะครับ แก่แล้วแหละ อีกไม่นานนะครับ ไม่เกิน 10 วันก็ได้เริ่มตัดแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เผื่อใครที่รอชิมอยู่นะ ก็มีทุเรียนอยู่ราวๆประมาณสัก 5 ตัน นะครับ 5 ตัน 6 ตัน ไม่รู้ว่าจะ คัดลูกสวยๆแล้วเนี่ย มันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกสวยกับลูกขี้เหร่เนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อสวยเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ขอแค่ตัดแก่นะครับ สภาพลูกจะเป็นยังไงก็เนื้อข้างในเดียวกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชม ไว้รอติดตามประกาศทางหน้า Facebook แล้วก็หน้าเพจนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ